วันนี้ไปหาเพื่อนเล่นดีกว่า
เฮ้ยดูไอ้นุกนั้นดีฮ่าฮ่าไม่มีตังเติมเกม และสิไอเด็กจน
ฮือฮือผมโดนเหยียดว่าจนแต่แค่แม่ผมไม่ให้เอาเงินมาเติมเกมเฉย
ช้าก่อนถ้าคุณยังไม่อยากเป็นเหมือนเด็กคนนี้ และอยากได้พรีเมียมฟรีแบบไม่เสียไรเลยให้ทำตามผมเลย และส่วนไอ้นี่กูหมั่นไส้ว่าใครก็ได้เครดิต ขั้นแรกให้เข้าไปใน Google ก่อน จากนั้นเข้าลิงก์มาผมจะแจกลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ หลังจากเข้ามาแล้วมันจะเป็นหน้าแบบนี้ โดยมันจะเขียนว่ากดปุ่มตรงนี้เพื่อรับของฟรีให้กดไปเลยนะครับ แต่ผมจะกดไม่ได้เพราะผมกดไปแล้ว ทีนี้กลับมาดูที่เด็กคนนี้ใหม่อีกที
ๆ ว้าวว้าวพี่ขอบคุณจริงๆสำหรับอะไรดีๆแบบนี้ ทีนี้ผมก็ไม่โดนล้อว่ากากอีกแล้ว
ยินดีกับน้องด้วยนะแต่ว่า ไอเทมที่น้องได้ไปนะ
มันมีค่าใช้จ่ายนะ